Don't lose. Don't lose your way.
ตึดึง ได้รับไข่มังกรฟ้าหนึ่ง อี เอ เห นั่นมันอะไรกันนะ นี่ไง โห เวทมนต์ภาษามังกรที่สามารถเพิ่มพลังได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นเหรอ ตึดึง หนังสือทักษะเสียงสะท้อนภาษามังกร คุณภาพมหากาพย์ความต้องการของเลเวล เลเวล สามสิบห้า ใช้เพื่อเรียนรู้ทักษะ passive หรือทักษะติดตัว เสียงสะท้อนภาษามังกร เมื่อนักขี่มังกรและสัตว์เลี้ยงมังกรใช้เวทมนต์ภาษามังกรเดียวกัน จะสามารถเพิ่มพลังของเวทมนต์ภาษามังกรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โห ถ้าใช้ร่วมกับมังกรฟ้า แล้วทักษะของมันจะดีขึ้นงั้นเหรอ นี่มันคล้ายกับเสียงคำรามของราชามังกรสีฟ้าเลยแน่ๆ ตึดึง ได้รับหนังสือทักษะ เสียงสะท้อนภาษามังกร หนึ่ง อี เอ ด้วยเสียงสะท้อนของภาษามังกรและเวทมนต์ภาษามังกร ทั้งฉันและมังกรฟ้าจะสามารถเพิ่มพลังได้เป็นสองเท่าเลยงั้นเหรอเนี่ย แต่มันสามารถเรียนรู้ทักษะนี้ได้ในเลเวล สามสิบห้า ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปหาพี่สาวตูที่บ้านประมูลเทียนหัวแล้วนะสิ แล้วก็ใช้สิทธิพิเศษประจำเดือนที่ฉันได้รับมา ม้วนคัมภีร์ขยายช่องสัตว์เลี้ยงฉันมาแล้วละ นี่ลู่ฟาน นายกำลังยืนทำอะไรอยู่นะ โห มีอะไรงั้นเหรอเจ้าหนูลู่ฟาน อย่าบอกว่าชอบดูวิวแบบนี้คนเดียวนะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเองก็แค่มองไปรอบๆเอง ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันผ่านชายแดนทางตอนเหนือไปแล้ว และหลังจากทะเลสาบนี้ไป มันอาจจะเป็นดินแดนที่ไม่รู้จักแล้วละ
แม้ว่าฉันจะสามารถสำรวจเพิ่มเติมได้ แต่พายุหิมะทางตอนเหนือนั้นมันกว้างใหญ่เกินไป นี่อาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะ อีกอย่างภูเขาพระจันทร์สีเลือดมันยาวมากกว่าพันไมล์จนจบถึงตรงนี้ ดังนั้นนี่น่าจะเป็นปลายหางของเทพเจ้าโบราณแล้วล่ะ
โห มันใหญ่มากเลยงั้นเหรอเนี่ย ถ้าไม่นับหัวของมันด้วยซ้ำ เพียงแค่อย่างเดียว ความยาวของมันก็ยาวมากกว่าหนึ่งไมล์ซะอีก
อ๋อแม้ว่ารูปร่างที่แท้จริงของเทพเจ้าโบราณจะยังคงไม่ทราบ แต่ไอโซ่ที่มันใหญ่ขนาดนี้ มันจะต้องเชื่อมโยงกับพระจันทร์สีเลือดอย่างแน่นอน
เออ มันเหมือนกับกิ่งก้านสำหรับควบคุมพระจันทร์สีเลือดของเทพเจ้าโบราณเลยนะครับ หา เทพเจ้าโบราณงั้นเหรอ อาจจะเป็นมนุษย์ก็ได้นะ แล้วเจ้านายของมันอาจจะอยู่ปลายสุดของโซ่นี้ก็ได้ เออ แต่ว่ามันเองก็ยังเร็วเกินไปที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมดนี่ ตอนนี้เราควรตามโซ่ไปก่อนดีกว่า เพื่อดูว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้านะครับ อ่าอ่าอ่าใช่แล้วละ บางทีอาจจะเจอซากปรักหักพังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของทะเลสาบก็ได้นะ
เออ เอาละในฐานะที่ฉันนั้นเป็นกัปตัน ฉันจะต้องเตือนทุกคนไว้ก่อน ทะเลสาบที่ไม่รู้จักอยู่ข้างหน้านี่ เราไม่รู้ว่ามันจะอันตรายขนาดไหน แล้วก็นะ อีกอย่างช้างกงจำเอาไว้ด้วยว่าอย่าได้รับบาดเจ็บเหมือนกับครั้งก่อนอีก
เออเข้าใจแล้วละกัปตันหลี เอาแต่จ้องฉันอยู่ได้อย่างเดียว เฮ้อ งั้นฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ เฮ้อ เหนื่อยใจ นี่ความสำเร็จของคนอื่นนะ เลิกคิดจะเกาะใครสักคนได้แล้ว หันมาช่วยฉันตั้งพิกัดแผนมา มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องห่วงกัปตันหลี ผมจะไปสอดแนมก่อน แล้วค่อยกลับมา
เออ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงไม่เห็นด้วย แต่ในตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่านายจะไม่เป็นตัวถ่วงของเราอย่างแน่นอน
ฮะนี่เฉินไฉ ไอ้นี่มันใช้ยังไงนะ ฮะกดตรงนี้ไงไอ้เจ้าโง่ เอาละเสี่ยวเย่ เปลี่ยนรูปแบบเป็นมังกรทำลายล้าง
เราจะรอกันอยู่ที่นี่ ถ้ามีอันตรายอะไรก็กลับมาได้เลย คราวนี้ฉันให้เฉินไฉเอาม้วนคัมภีร์ teleport มาด้วย เพื่อที่เราจะได้ teleport กลับไปตั้งหลักกันที่ฐาน ในกรณีของเหตุฉุกเฉิน
เฮ้ย ลมแรงชะมัด ลู่ฝานระวังตัวระหว่างทางด้วยนะ อ่า ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา เอาละไปกันเสี่ยวเย่ สองชั่วโมงต่อมา โห ที่นี่มันกว้างใหญ่เกินไปแล้วนะเนี่ย ฉันยังมองไม่เห็นจุดจบของโซ่เลยแฮะ ตึดึง คำเตือน ท่านกำลังเข้าไปในพื้นที่ซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่น หา ซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่นงั้นเหรอ เท่านี้มันเองก็สมเหตุสมผลแล้วละ ตะดึง ซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่น เลเวลพื้นที่ไม่ทราบ มันเหมือนกับสิ่งที่ค้นพบในประเทศดวงดาวเลยแฮะ ที่จะมีพื้นที่ลึกลับที่อยู่ใกล้กับเทพเจ้าโบราณ คนที่เสี่ยงเข้าไปในวิหารของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะถูกเปลี่ยนเป็นทาสของภูเขาศักดิ์สิทธิ์สินะ ซากปรักหักพังนี่ก็คงมีลักษณะคล้ายๆกัน หา เฮ้ เสี่ยวเย่เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ นั่นอะไรกัน นี่มันดูเหมือนจะเป็นโลงศพสีดำขนาดใหญ่เลยแฮะ ตะดึง ดวงตาแห่งการประเมิน ผลลัพธ์ไม่ทราบ นี่คือความลับของซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่น มันเป็นสิ่งที่ระบุไม่ได้เหมือนกับพระจันทร์สีเลือดเลยแฮะ หอ นั่นอะไรนะ ฮ่า เฮ้เสี่ยวเย่ใจเย็นๆก่อน เสี่ยวเย่ดูตกใจกับไอ้สิ่งนั้นอย่างชัดเจน เงานั่นมันจะทรงพลังเกินไปแล้ว และผลการประเมินของเราก็ยังไม่ได้อะไรมาอีก จะมาเสี่ยงกับมันไม่ได้เด็ดขาด โห ไม่นะ มันสังเกตเห็นเราแล้ว เสี่ยวเย่ สับเกียร์หมารีบออกจากที่นี่แล้ว บ้าเอ้ย มันเร็วกว่าเสี่ยวเย่อีกงั้นเหรอเนี่ย ตะดึง เสียงกระซิบของสายลม ให้พรแห่งลมแก่ผู้สวมใส่ เพิ่มความคล่องตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แฟว ตะดึง อาชีพ นักขี่มังกร ระดับสอง เลเวล สามสิบสอง สัญญามังกรดำ ระดับสอง ความแข็งแกร่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า จิตวิญญาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ความคล่องตัว หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบหก เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบเอ็ด ความอดทน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เฮ้อ ดูเหมือนมันจะไม่ตามเรามาแล้วสินะ ในที่สุดก็พ้นมันสักที เฮ้อ โชคดีจัง หลังจากที่ขี่มังกรแล้ว ค่าสถานะของเราจะเพิ่มขึ้นมาได้ทันเวลานะ แต่เดิมแล้วเสียงกระซิบของสายลมจะช่วยเพิ่มค่าสถานะให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ตอนนี้มันสามารถแบ่งปันให้กันและกันได้แล้ว หอ โห ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหนูลู่ฟานจะกลับมาแล้วนะ เป็นไงเป็นไง ไปเจออะไรมาใหม่ๆบ้าง ข้างหน้านี่เป็นซากปรักหักพัง แต่มันมีบางอย่างที่แข็งแกร่งและอันตรายเป็นอย่างมากอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งนั่น เราควรรีบ teleport กลับค่ายเป็นทันที ฮ่าฮ่าขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ แม่งทำให้ลู่ฟานกลัวได้เนี่ยนะ ห้าสิบนาทีต่อมา
โลงศพสีดำและเงาใต้น้ำแข็งนั่น โซ่ขนาดใหญ่และซากปรักหักพังของศพที่หล่งหล่นงั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะสำรวจที่นั่นต่อไปได้แล้วล่ะ ไม่เช่นนั้นมันจะไปจบเหมือนกับตระกูลของมอร์แกนเข้าที่มีการสูญเสียครั้งใหญ่ไป
สถานที่นั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังผนึกสิ่งที่ไม่รู้จักอยู่ในทะเลสาบนั่นเลยครับ และทำให้แม้แต่เสี่ยวเย่ยังรู้สึกไม่สบายใจเลย
โห สิ่งที่แม้แต่เผ่ามังกรยังกลัว ทะเลสาบน้ำแข็งนั่นจัดเป็นที่ตั้งของซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่น และกำหนดให้เป็นเขตต้องห้ามแล้วล่ะ อาหลียกเลิกเส้นทางสำรวจทั้งหมดที่อาจจะผ่านซากปรักหักพังนั่น และส่งพิกัดของทะเลสาบน้ำแข็งไปหานักวิชาการในเมืองมังกรซะ อ่า เข้าใจแล้ว ภารกิจของหน่วยที่ เจ็ดสิบแปด ถูกยกเลิก ภารกิจใหม่ของพวกนายคือการช่วยเหลือเหล่านักวิชาการของเมืองมังกรในการวิจัยซากปรักหักพังของศพที่ร่วงหล่นนั่น
รับทราบ
ในส่วนของลู่ฟาน ในเวลาไม่ถึงเดือนแค่นี้นายนั้นได้นำทีมไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญเช่นนี้ และนี่ถือว่าเป็นการยอมรับในความสำเร็จของกองทัพกิฟฟิน
ตึดึงเหรียญแห่งเกียรติยศทางการทหารระดับเงินของกองทัพกิฟฟิน เครื่องประดับระดับมหากาพย์ เออเออขอบคุณครับผู้อาวุโสถู แต่ว่านี่คือสิ่งที่บอกถึงหน้าที่และภารกิจของกองทัพกิฟฟิน ผมเพิ่งมาที่นี่ได้แค่เดือนเดียวเอง ผมมีป้ายเงินแล้วด้วย ผมเอาไปไม่ได้หรอก
เฮ้อ รับมันไปเถอะ หากนายเข้าร่วมกองทัพกิฟฟินหลังจากสำเร็จการศึกษาไป นายสามารถเป็นผู้นำโดยตรงจากเหรียญระดับเงินได้โดยไม่เสียเปล่าหรอก เฮ้อ ค่ายนี้มีผู้ถือป้ายเงินเพียงแค่ สิบเก้า คนเท่านั้นเองนะ หากนายเข้าร่วมอีกครั้งแล้วก็ฉันคงต้องรับคำสั่งจากนายแล้วล่ะ
เฮ้ยลูกฟานได้เลื่อนเป็นป้ายเงินเร็วจังเลยนะเนี่ย เออแต่นะก็นะฉันไม่ได้อิจฉาอะไรเลยเอ้ย อ่าเข้าใจแล้วครับงั้นผมจะขอรับมันไว้ด้วยความเคารพผู้อาวุโสถู
เออ ท่านถู ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราขอตัวไปติดต่อกับนักวิชาการของเมืองมังกรก่อนนะครับ
เฮ้ยลูกฟานให้ฉันสัมผัสมันสักครั้งเถอะนะ เฮ้อเฮ้ยน่าอายชะมัดเลย
อ่า ไปได้เลยละ พวกนายทุกคนทำงานอย่างหนักมาหลายวันแล้วด้วยนะ แต่ก็นะ ยังไงก็ตาม ลู่ฟานอยู่ที่นี่ก่อน ตั้งแต่ที่นายมาทางตอนเหนือ ภารกิจสำรวจของเราก็ก้าวหน้าไปมาก ฉันอยากจะให้นายอยู่ที่นี่จริงๆเลยนะเนี่ย เออ แต่ก็โชคร้ายหน่อยที่เวลาในการยืมตัวของนายมันดันหมดซะก่อนนะ นี่สำหรับนายในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า ฉันจะต้องส่งนายกลับไปที่สถาบันมังกรแล้ว
เหอข้อมูลเกี่ยวกับตัวแทนการทดสอบระดับชาติ อีกไม่ถึงสองสัปดาห์ข้างหน้า ฉันเองก็คงต้องเตรียมตัวออกไปเหมือนกันสินะ
โอ้ มีอะไรหรือเปล่านะ อย่าบอกนะว่าลืมการทดสอบระดับชาติ หรือนายไม่อยากจะออกจากหน่วยกิฟฟินงั้นเหรอ
เออ จริงๆแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมจะไม่ลืมจุดประสงค์ในการมาที่นี่หรอกนะครับ ด้วยทักษะการประสานงานและมังกรปีศาจของศพที่ร่วงหล่น ผมมั่นใจเลยว่าการทดสอบระดับชาตินี่ผมจะต้องชนะอย่างแน่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเลย เอกสารนี่เป็นข้อมูลสาธารณะที่รวบรวมไว้เป็นพิเศษสำหรับนายโดยเฉพาะเลยล่ะ ถ้ากลับไปแล้วก็อ่านมันซะด้วยล่ะ
อ่าเข้าใจแล้วครับ ในเวลาเดียวกัน ดินแดนทุรกันดารประเทศไทยฉี เฮือ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตัวแทนประเทศไทฉี จินช่องหัน เอ่อพี่ชาย อสูรแห่งขุมนรกยังไม่วิวัฒนาการอีกเหรอ เราอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะ อ๋อใกล้แล้วละ ให้มันกินไปอีกถึง สองถึงสาม ชีวิตก่อน มันก็จะสามารถวิวัฒนาการไปอีกขั้นได้แล้ว โห ฝ่าบาท และก็เจ้าหญิงงั้นเหรอ พวกท่านมาล่าปีศาจด้วยตัวเองเลยเหรอครับเนี่ย ฮะ เป็นเกียรติอย่างมากเลย ได้โปรดเข้ามาพักข้างในก่อนเถอะค่ะ โอ้ งั้นเหรอ งั้นฉันจะ ขอรับพวกมันไว้ด้วยความยินดีเลยละกัน เฮ้อเฮ้อฝ่าบาท นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อ่า ปีศาจ สัตว์ประหลาด ฝ่าบาทครับ ระวังอย่าทำร้ายประชาชน อ๋อ ระวังงั้นเหรอ ฉันบอกนายแล้วไง ว่ามันต้องการอีกแค่ไม่กี่ชีวิตเอง เพื่อที่จะได้วิวัฒนาการอีกนะ อ่า สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด ออกไปนะเฮ้ย ไม่นะ ได้โปรดอย่า เป็นพวกคนชั้นต่ำ ฆ่าพวกมันไปก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก พวกมันต้องรู้สึกเป็นเกียรติด้วยซ้ำ ที่ได้เป็นขนมให้กับสัตว์อัญเชิญของฉันนะ แกนะ อยู่ในตระกูลจินของฉันมานานแล้ว แต่แกก็ยังเอาแต่พูดเรื่องโง่ๆแบบนั้นอยู่ได้ ไม่เห็นจะพัฒนาอะไรขึ้นสักนิด อ่า รอฉันด้วยพี่ชาย ในเวลาเดียวกัน หอประชุมสภาวิญญาณแห่งชาติเฮิ่ง งั้น ในครั้งนี้ในการทดสอบระดับชาติ เราจะเป็นพันธมิตรกันสินะ ตัวแทนประเทศเฮิ่งเคียรัน เพราะนี่คือการเตรียมตัวในการทดสอบระดับชาติ ฉันจะไม่คัดค้านหรอก ถ้าเกิดมีใครสักคนปล่อยเรื่องที่พวกเราเป็นพันธมิตรออกไป พวกคุณก็คงรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ตัวแทนประเทศฮั่น ไหวจิ เฮ้อ ในทุกๆปีการทดสอบระดับชาติ เราเองก็อยู่อันดับล่างกันตลอด ถ้าเกิดปีนี้พวกเราเป็นพันธมิตรทั้งสี่ชาติกันแล้ว เราอาจจะได้อันดับสูงๆก็ได้ ตัวแทนประเทศถังใต้ หยานซานไหล ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพวกนาย ประเทศหิมะ ภูเขาไฟที่ปะทุ เออ คุณชายครับ หัวหน้าครอบครัวส่งข่าวมาแล้ว ถึงเวลาที่คุณชายจะต้องออกเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ เฮ้อ ในที่สุดการทดสอบระดับชาติก็เริ่มขึ้นแล้วสินะ ตัวแทนประเทศหิมะ อังเดร ประเทศแถบดาวหรือประเทศดวงดาวนะครับ ผมเองก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซากปรักผักพังของวิหารบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เช้า เรากำลังจะไปที่ประเทศไทยเฉยแล้ว เตรียมตัวพร้อมหรือยังนะ ในการทดสอบระดับชาตินี่ไม่มีอะไรที่จะหยุดฉันได้หรอก ตัวแทนประเทศแถบดาว ชาว สองวันต่อมา
แล้วตัวแทนประเทศมังกรของเราได้ทำการบ้านครบหรือยังกันเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเล็งที่หนึ่งไปเลยเจ้าหนูลู่ฟาน
ในฐานะกัปตันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องขอให้นายออกจากทีมนะ
ฉันจะคอยเชียร์นายนะลู่ฟาน
นายพร้อมหรือยังล่ะ ได้เวลากลับไปที่สถาบันมังกรแล้วนะ
เอาล่ะครับ ไปกันเถอะ เช้าวันรุ่งขึ้น ณ สถาบันมังกรที่สำนักงานใหญ่
อ่าเข้ามาสิ
ขอโทษนะครับ
ในที่สุดนายก็มาสักที ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ลู่ฝาน อาจารย์ใหญ่นะกำลังไปทำธุระอยู่ข้างนอก ฉันจะเป็นคนดูแลนายในการทดสอบระดับชาติเอง สองคนนี้คือผู้พิทักษ์เงา ถูกส่งมาโดยผู้นำของเมืองมังกร พวกเขาจะทำให้แน่ใจว่าตัวแทนประเทศจะปลอดภัยในระหว่างที่เดินทางไปประเทศไทยฉี
ผู้พิทักษ์เงา ยูเอะ ผู้พิทักษ์เงา เจิ้น
ผู้พิทักษ์เงานะไม่เหมือนกับคนของกองทัพกิฟฟินหรอก เพื่อที่จะปกป้องผู้นำของเมืองมังกรโดยเฉพาะ และดูเหมือนว่าการทดสอบในปีนี้จะมีความสำคัญพิเศษดูนะ เอาละนั่งก่อนละกันนะ
อ๋อ รองผอ.เจ้าจะไปที่ประเทศไทยฉีกับผมด้วยใช่หรือเปล่านะ
เอ่อจริงๆแล้วอาจารย์ใหญ่นะยังจะไม่กลับมาอย่างน้อยก็อีกสิบวัน แต่ฉันเองก็ได้เช่าเครื่องบินส่วนตัวในชื่อของสถาบันไว้แล้ว เราจะออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเที่ยงกัน เพิ่งกลับมาจากทางตอนเหนือ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะออกเดินทางไปข้างนอกอีกแล้ว พักผ่อนให้สบายเถอะวันนี้นะ ถ้ามีอะไรที่นายต้องการก็เชิญถามมาได้เลย ตราบใดที่มันสมเหตุสมผลมากพอ สถาบันมังกรก็จะจัดหามันมาให้ทันที
เออ ที่จริงแล้วมีบางอย่างที่ผมอยากได้อยู่นะ เป็นไปได้ไหมที่สถาบันมังกรจะจัดหาม้วนคัมภีร์ขยายช่องสัตว์เลี้ยงนะ
ฟู่ <laughs> อะไรนะ ลู่ฝานจะบอกว่านายมีมังกรอีกตัวแล้วงั้นเหรอ
เออเออ ก็เผื่อไว้ก่อนนะครับ มีไว้ก่อนก็น่าจะดี
<laughs> ไอ้นั่นนะมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก แต่สถาบันนะไม่ค่อยมีของแบบนั้นอยู่ในสต็อกหรอก ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ
งั้นผมจะไม่รบกวนรองผอ.เจ้าแล้วล่ะ ถ้าไม่เป็นไรผมจะขอเวลาที่เหลือเป็นทำตัวเป็นอิสระได้หรือเปล่า
อ่าได้แน่นอนสิ ไม่ต้องกังวลหรอก เรื่องของผู้พิทักษ์เงานะ พวกเขาจะไม่ก้าวก่ายนายอย่างแน่นอน
วิลล่าหมายเลขสอง หาว เสี่ยวฟานในที่สุดนายก็กลับมาสักที ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาป้าคิดถึงนายมากเลยนะ โห ในที่สุดนายก็กลับมาสักที ทำเอาพวกเรารอทั้งคืนเลยนะเนี่ย โห งั้นรองผอเจ้าก็แจ้งทุกคนไว้แล้วสินะเนี่ย แย่จังเลยแฮะ ฉันอยากจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแท้ๆเลย <laughs> ฮะ อย่ายืนกันอยู่ได้สิ เสี่ยวฟานไม่ได้กินอะไรดีๆ ในตอนที่อยู่ทางตอนเหนือแน่นอน ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกัน พวกเรากำลังรอนายอยู่เลยนะ เริ่มกินข้าวกันเถอะ นี่ฉันกำลังจะหิวแห้งตายอยู่แล้วนะเนี่ย พี่สาวฮันนะ เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนเช้าเลยนะ ฮะ อยากจะบอกว่าข้าวที่นั่นมันเองก็อร่อยดีนั่นแหละ แต่สิ่งที่ฉันคิดถึงมากที่สุดในชายแดนทางตอนเหนือคือ อาหารที่คุณป้าทำนะ โห งั้นเหรอ งั้นบอกหน่อยสิ ในเดือนที่ผ่านมานี้นายแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วใช่หรือเปล่า พวกลู่ฝานเองก็ได้กินข้าวนานถึงสองชั่วโมงเต็ม ลู่ฝานได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ชายแดนทางตอนเหนือ และได้รู้ว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาโจมตีใดๆเลย แต่นอกจากเพื่อนๆและครอบครัวแล้วยังมีอีกคน ที่ลู่ฝานจะต้องไปเยี่ยมก่อนที่จะออกเดินทาง เฮ้เฮ้เฮ้ของขวัญนั่นสำหรับใครงั้นเหรอ มันดูแพงมากเลยนะเนี่ย เฮ้อ นี่เธอทำเอาฉันตกใจแทบแย่เลยนะ ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อยอย่าเข้ามายุ่ง โห น่าเบื่อจังเลยนะเนี่ย ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นของพี่สาวใช่หรือเปล่าล่ะ ฮะ เสี่ยวฟานพรุ่งนี้จะไปกันแล้วนะ อย่าลืมกลับมาพักผ่อนด้วยล่ะ เออ งั้นผมจะขอตัวออกไปข้างนอกสักพักหนึ่งนะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน เลเวล เจ็ดสิบ รอที่จะเข้าร่วม เฮ้อ ดูเหมือนว่ารุ่นพี่จะไม่มาสินะ ยังไงก็ตามฉันยังมีเบอร์ของพี่สาวตู่อยู่ ฉันสามารถขอให้เธอติดต่อกับรุ่นพี่ได้อยู่ เหมาะที่จะถามด้วยว่าบ้านประมูลเทียนหัวมีช่องขยายสัตว์เลี้ยงอยู่ในสต็อกหรือเปล่านะ บ้านประมูลเทียนหัวห้องรับรอง วี ไอ พี ฮัลโหล ในที่สุดก็ตัดสินใจโทรมาได้สักทีนะเนี่ย เออ พี่สาวตู ผมมีเรื่องที่อยากจะถามอยู่นะ คุณพอติดต่อพี่สาวได้หรือเปล่า เฮ้ นี่เพิ่งจะเดือนเดียวเองนะ นายคิดถึงเธอแล้วงั้นเหรอเนี่ย เออเออ จริงๆแล้วผมมีบางอย่างที่จะให้รุ่นพี่นะครับ แต่ผมหาเธอไม่เจอที่สถาบันนะ อ๋อ มันค่อนข้างซับซ้อนนะ เธอกลับบ้านไปเพราะว่าเรื่องครอบครัว ฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าเธอจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ฉันเองก็ติดต่อเธอไม่ได้เหมือนกันนะ เฮ้อ ไหนๆแล้ว ในเมื่อนายกลับมาเมืองมังกร ทำไมนายถึงไม่มาหาฉันล่ะ เธอฝากของบางอย่างไว้ให้นายด้วยก่อนที่เธอจะไป เย็นวันนั้น โห ดูเหมือนว่าในตอนนี้นายจะแตกต่างไปจากเดิมสินะ มากับบอดี้การ์ดซะด้วย เออ พวกเขาเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ พวกเขาไม่รบกวนคนอื่นๆหรอก เออ พี่สาวตู ดูคนข้างล่างสิครับ ธุรกิจประมูลเทียนหัวเฟื่องฟูมากเลยสินะเนี่ย อ่า ต้องขอบคุณนายนั่นแหละ ตั้งแต่ที่นายเอาไข่มังกรไปอยู่ในสารานุกรมสมบัติ ผู้คนจากทั่วทุกที่ต่างก็อยากเอาชนะเทียนหัวให้ได้ เพื่อที่จะได้เห็นมันนะ โห แค่ไข่มังกรใบเดียวก็ทำเอาให้บ้านประมูลเทียนหัวมีชื่อเสียงเลยงั้นเหรอ แต่ด้วยไข่มังกรฟ้านี่ที่ฉันได้มา เอิมช่างมันเถอะ ของล้ำค่าแบบนี้คงจะเป็นไปได้แน่นอน ถึงยังไงฉันเองก็มีสิทธิพิเศษในการแลกเปลี่ยนเดือนละครั้งอยู่แล้ว นี่ก็คงพอแล้วละ อ่า นี่คือของที่เธอทิ้งไว้ให้นายนะ เอามันไปสิ โห อาวุธระดับตำนานงั้นเหรอ ตะดึง ดาบอุกกาบาตเพลิงระดับตำนาน ความต้องการของเลเวล เลเวล สามสิบ อุปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้น ความแข็งแกร่งบวก สองร้อยห้าสิบหก ความคล่องตัวบวก สองร้อยสี่ เปลวเพลิงไฟ เพิ่มพลังของทักษะธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ทักษะธาตุไฟจะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสะสมทักษะไว้ที่ดาบ เมื่อใช้ทักษะการโจมตีธาตุไฟครั้งต่อไป จะเพิ่มความเสียหายจากธาตุไฟที่สะสมไว้ เฮ้ ดาบเล่มนี้มันเบามากเลยนะ และความเสียหายที่เกิดจากไฟที่สะสมไว้ มันรู้สึกเหมือนกับว่าถูกออกแบบมาให้ผมโดยเฉพาะเลย ตึงอุปกรณ์ ดาบอุกกาบาตเพลิง ฮะ ก็แน่นอนสิ พี่สาวของนายนะ ได้มอบหมายให้สุดยอดปรมาจารย์ช่างตีเหล็กสร้างมันขึ้นมาเลยนะ ซึ่งมันใช้เวลาหนึ่งเดือนในการสร้างจากปรมาจารย์นี้เลยนะ ฉันจะบอกว่าเธอน่ะรู้จักนายดีจริงๆ แม้จะไม่มีเธออยู่ใกล้ๆ เธอก็ยังจัดหาเรื่องอาวุธดีๆให้กับนายได้อยู่เลย เฮ้ ดาบเล่มนี้ไม่ได้แค่แพงเพียงแค่อย่างเดียว แต่เธอยังคอยสังเกตการต่อสู้ของฉันทุกครั้ง และช่วยฉันในเรื่องการต่อสู้อยู่เสมอ พี่สาวนี่ช่างเป็นคนที่ใส่ใจจริงๆ อ่า ขอบคุณครับรุ่นพี่ อ๋อ ไม่ใช่แค่อาวุธหรอกนะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ ดูสิ หอ นี่มัน เวทมนต์ภาษามังกรของธาตุไฟนี่ ตึง แมกมาระเบิด หนังสือทักษะ ความต้องการของคลาส เทมเมอร์มังกร นักเวทมังกร ความต้องการของเลเวล เลเวล ยี่สิบห้า เรียนรู้ทักษะเวทมนต์ แมกมาระเบิด ปล่อยเปลวไฟภายในพื้นที่เป้าหมาย ศัตรูที่อยู่ภายในจะจมลงในแมกมา และได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง เหอ ถ้าเกิดว่าฉันไปถึงเลเวล สามสิบห้า ได้เมื่อไหร่ ฉันจะสามารถใช้เสียงสะท้อนภาษามังกรกับเสี่ยวเย่และดาบอุกกาบาตเพลิงที่ยังสะสมความเสียหายจากไฟได้อีก พี่สาวช่วยได้มากจริงๆเลยนะเนี่ย นี่จะต้องเป็นแรงกระตุ้นให้ฉันสำหรับการทดสอบระดับชาติอย่างแน่นอน แย่หน่อยแฮะที่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ฉันอยากจะขอบคุณรุ่นพี่จริงๆเลย เฮ้ ตึงหนังสือทักษะแมกมาระเบิด โห นั่นมันอะไรนะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นจดหมายรักกันนะ <laughs> นี่ไอ้เจ้าหนูไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มีบางอย่างที่ไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้น ดังนั้นฉันคงต้องออกไปข้างนอกสักพักหนึ่ง น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย คงไม่ได้ไปดูนายคว้าอันดับหนึ่งในการทดสอบระดับชาติแล้วละ ถ้าเกิดว่านายเห็นจดหมายฉบับนี้ นายก็ควรอ่านมันไว้ด้วยล่ะ นายคงได้รับของขวัญจากฉันที่เตรียมไว้แล้วสินะ เฮ้อชอบมันหรือเปล่าล่ะ แล้วก็นะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันสัญญากับนายไว้ว่าจะให้ของขวัญกับนายนะ แต่นายเองก็ดันเอาไข่มังกรไปลงในสารานุกรมซะแล้ว ดังนั้นนี่คือการตอบแทนให้นายไปละกันนะ ด้วยม้วนคัมภีร์นั่นนะ และครั้งนี้ฉันเองก็ได้จ้างคนสร้างอาวุธขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับนาย แล้วก็มาดูกันสิว่านายจะจ่ายคืนยังไงกัน อีกอย่างหนึ่งยังมีหลายเรื่องที่ฉันยังจะต้องดูแลที่นี่อีก แต่เมื่อฉันกลับไปสิ่งแรกที่ฉันจะทำคือ แวะไปทานอาหารที่บ้านของพี่สาวนาย แล้วก็พานายไปที่ห้องคะแนนเพื่อต่อสู้ละกันนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้อยู่ที่วิลล่าหมายเลขสอง ก็อย่าโง่ไปรอฉันที่ห้องคะแนนล่ะ ตอนแรกฉันตั้งใจว่าจะไปเชียร์นายที่ประเทศไทยฉี่แล้วแท้ๆ แต่ตอนนี้ฉันคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ยังไงก็ตามพยายามเข้าล่ะ ถ้าเกิดว่านายไม่ได้ที่หนึ่งมาแล้วก็ทั้งๆที่ฉันจัดหาอุปกรณ์แบบนี้ให้แล้วแท้ๆ กลับมาที่นี่เมื่อไหร่ล่ะก็ฉันจะทำให้นายจดจำไปตลอดชีวิตเลยละ ดังนั้นจำมันไว้ด้วย โอ้ แล้วก็นะ นายคงจะไม่ลืมเรื่องน้ำแข็งนิรันดร์ที่สัญญากับฉันไว้สินะ เก็บมันไว้ให้ดีล่ะ พอฉันกลับไปฉันจะเอามันไปด้วย <laughs> เฮ้ น้องชาย นายสบายดีไหมนะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับพี่สาวตู ขอบคุณที่เอามาส่งให้ผมนะครับ เฮ้อ นายนะเนี่ย ชอบประจบประแจงฉันเสียจริงเลย นายน่ะเป็น วี ไอ พี ของเทียนหัวแท้ๆ ฉันเองก็คงต้องทำทุกอย่างเท่าที่ฉันทำได้เพื่อช่วยนายสิ อ๋อ พูดถึงเรื่องที่จะให้ช่วย เออ พี่สาวตู ที่นี่พี่สาวพอมีม้วนคัมภีร์ขยายช่องสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า?